วันนี้เรามาสร้างรถแล้วก็ไปให้ไกลที่สุดกันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ เรามาประกอบรถคันนี้นั่นเอง เพื่อที่จะให้มันวิ่งไปไกลที่สุดนั่นเองเต็มตัวเลยปุ๊บมาถึงปุ๊บก็ต้องเริ่มแบบนี้นะครับ นี่รถเรายังกระจอกอยู่ตอนนี้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันก็ตรงไหลแกนะ ได้เลยสตีฟเต็มตัวดีได้มายี่สิบเอ็ดบาทนั่นเอง สุดเจ๋งเราซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เพื่อที่จะแต่งเติมรถเรานั่นเองให้มันโหดกว่าเดิม สุดยอดไปทีละนิดทีละนิดนั่นเอง ชึบต่อท้ายลำเรือไปก่อนเป็นไงใช่แล้วล่ะ สุดยอดไปเลยเด็กน้อย เราลุยกันเลยดีกว่าได้เลยครับ แบบนี้นี่แล้วก็มีล้อด้วยสองล้อเลย ชึบใส่มาครับจังหวะนี้นี่เป็นทั้งหมดตอนนี้เรามีทั้งหมดหกล้อและรถหกล้อ มีถังน้ำมันด้วยเป็นไงล่ะอย่างแจ๋วใส่ถังน้ำมันเลย มีถังน้ำมันแบบโหดๆด้วย มีเครื่องยนต์ที่โหดกว่าเดิมด้วยนั่นเองนี่ สุดเจ๋งชึบแบบนี้เหลือล้อสองล้อแล้วก็อันนี้เหรออันนี้ก็ต้องเอามาต่อแบบนี้นี่รถเราสเปซสปะนิดนึงแต่ก็โหดอยู่เต็มตัวชึบใส่ล้อตรงนี้นี่ได้ล้อเดียวเหรอถ้าได้ล้อเดียวไม่เอาอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะส่ายนะครับนี่มาเต็มตัวไปกันแล้วโอ้ โหแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนอย่างเอาเต็มตัวชืบโอ้โห ไปกันเลยชืบถังน้ำมันก็ยังโอเคอยู่ตอนนี้แหละไปได้อยู่ครับบังคับได้ด้วยนะครับบังคับซ้ายขวานั่นเองนี่สุดเจ๋งไปกันเลยชูบมาดูว่าเราจะไปได้ไกลสุดขนาดไหนนะครับมาเดี๋ยวเราจะค่อยๆอัปเกรดรถเราให้โหดกว่าเดิมเรื่อยๆนั่นเองนี่แต่ตอนนี้เราก็ต้องอ่อนแอก่อนนี่เรามาซื้ออุปกรณ์เพิ่มกันดีกว่าซื้อบล็อกเพิ่มเลยนี่ซื้อบล็อกให้หมด เพื่อที่จะใส่ล้อด้วยนี่ใส่น้ำมันใส่เครื่องยนต์แล้วก็ล้อระดับดีๆถังน้ำมันอันใหญ่แบบนี้ขายหมดแล้วโอเค แล้วได้ของมาเต็มไปหมดเลยนี่แต่งเติมไปเลยเป็นไงล่ะ ชึบแต่งด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาให้เท่าเทียมกันนะครับ นี่ นี่สุดเจ๋ง ใส่ล้อครับใส่ล้อครับใส่ล้อครับจังหวะนี้ค่อยแจ๋วขึ้นมาแล้วแล้วก็ใส่ถังน้ำมันนั่นเองนี่ แล้วก็ถังน้ำมันอีกอันหนึ่งนี่มีเครื่องยนต์ด้วยเครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็ใส่เลยมา โหยดูดิเป็นไงล่ะอย่างแรงอะดิโอ้ ดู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 เฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวเองมันเลี้ยวเองมันเลี้ยวเองเฮ้ยเราต้องบังคับดิโอ้ยโอ้โห ไปกันได้ต่อนะครับจังหวะนี้โอ้โห ดูดิโอ้โหอย่างโหดโหดจริงฮู้ ไปได้เรื่อยๆแต่ออกนอกลู่นอกทางอันเนี้ยโอ้โหแต่เงินก็ได้อยู่เรื่อยๆนะครับ นี่สุดเจ๋งหรือว่าเราจะต้องลบรถออกแล้วก็สร้างใหม่ดีกว่านะครับนี่มา ชึบนี่เดี๋ยวเราลบรถออกดีกว่าแล้วเราก็สร้างใหม่ดีกว่าเพื่อที่จะให้สวยงามนั่นเองนี่ใครที่มีแบบแผนในหัวในใจ ก็เอามาแต่งเติมกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆ สร้างรถทีละนิดดีกว่านี่ซื้อบล็อกมาก่อนจังหวะนี้ นี่เอารถเป็นสามบล็อกนั่นเองรถสามบล็อกไปเลยเป็นไงล่ะบล็อกบล็อกบล็อกไปเลยนี่แบบนี้ชึบชึบชึบเป็นกระดานไปก่อนจังหวะนี้เป็นกระดานแล้วก็ติดล้อ นี่ ใส่ล้อละหนึ่งข้างข้างซ้ายข้างขวาให้เรียบร้อย ชึบแบบนี้ใส่ตรงกลางด้วย รถหกล้อเลยเป็นไงหกล้อเลย ใส่เครื่องยนต์ข้างหน้าสามเครื่อง แล้วก็ตรงนี้นี่แบบนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นคนขับชึบแบบนี้ล้อมรอบด้วยเครื่องยนต์เลยเป็นไงล่ะ สุดเจ๋งถังน้ำมันแบบโหดๆสามอันโอเค แล้วก็ใส่ถังน้ำมันธรรมดาแบบนี้นี่ยังมีที่ว่างยังมีที่ว่าง ชึบชึบแบบนี้สุดเจ๋งแล้วคันนี้แหละน่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนลองดูกัน Let's go โอ้ โหโคตรแรงโอ้โหอย่างแรงเลยดิเอาจริงเอาจริงโอ้โหแรงมากชึบบังคับได้ด้วยจังหวะนี้เป็นรถที่บังคับได้นะตอนนี้นะครับนี่สุดเจ๋งโอ้โห มาได้ไกลสุดเท่าที่เคยมาแล้วตอนนี้นี่อย่างไกลเลยสุดเจ๋งมีเพื่อนตามหลังเรามาด้วยได้เงินมาเท่าไหร่ครับขอดูหน่อยสองร้อยบาทโอ้ยถ้าเราซื้อถังน้ำมันมากกว่าเดิมเราก็น่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนนะครับนี่ ได้มาสอง สาม สี่เงินมีสอง หนึ่งพันสองร้อยแล้วซื้อเครื่องยนต์เลยเป็นไงล่ะ แล้วเดี๋ยวเราต้องรอเวลาอีกประมาณสามสิบวินั่นเองเพื่อที่จะรีรีทุกอย่างนะครับนี่แผงกระจกด้วยมีกระจกด้วยอ่ะรถเราต้องมีกระจกด้วยจัดไปติดกระจกไว้ข้างหน้ากันฝุ่นเข้าเครื่องยนต์นั่นเอง เครื่องยนต์อันนี้ วี แปด เลยเป็นไงล่ะนี่อันใหญ่สุดอันใหญ่สุดแล้วเราก็มีบล็อกเพิ่มมีบล็อกเพิ่มแล้วก็แต่งเติมเพิ่มนะครับจังหวะนี้ นี่แล้วก็ใส่ล้อไปหน่อยซิว่าจะโหดกว่าเดิมไหม ใส่ล้อเพิ่มไปตรงนี้ชึบหรือว่าเราต้องซื้อบล็อกอีกอันนะเนี่ยเพื่อที่จะแต่งเติมตรงนี้แต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนี่ใส่แบบนี้อย่างแจ๋วหรือว่าเราต้องลบอันนี้ออกก่อน ลบล้อก่อนเอาใหม่แล้วก็ใส่อันนี้ไปแทน นี่อันนี้แหละน่าจะได้อยู่ชึบนี่รถเราเป็นไงล่ะ ต้องซื้อถังน้ำมันเพิ่มมาเนี่ยเพื่อที่จะให้รถวิ่งไปไกลกว่าเดิมนะครับ มาถังน้ำมันแบบดีที่สุดนั่นเองถังน้ำมันใหญ่โอเคบล็อกเพิ่มซื้อบล็อกให้หมดจังหวะนี้นี่ตังเหลือหนึ่งบาทเลยเป็นไงล่ะด้วยการผ่านเงินอันงดงามของเรานั่นเองสุดเจ๋วชุบนี่ถังน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วตัวลุยกันไปกันเลยชุบอูดบุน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 เลี้ยวไม่ได้ด้วยนะเนี่ยล้อเยอะเกินไปหน่อยอะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเราจะตกทางตรงข้างหน้าเวละเวละเวละชนชนแหลกรถบัมรถบัมบัมเลยตอนนี้แหละได้เงินเพิ่มฟูฮู อูนโอ้โหแกไม่ค่อยมีจินตนาการในการสร้างรถเลยนะเด็กน้อยเดี๋ยวแกดูฉัน ได้เลยสตีฟจัดไปครับเดี๋ยวดูฉันสร้างนะเด็กน้อยฉันก็ต้องไล่แกนะเดี๋ยวคอยดูฉัน ได้เลยเตรียมตัวลบออกก่อนนะเด็กน้อย ได้เลยลบก่อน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 ชุบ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 โหถังน้ำมันรถเราเยอะมากเลยเนี่ยอย่างเยอะเลยอะ นี่แล้วเราก็มีบล็อกเพิ่มเติมเดี๋ยวเราซื้อบล็อกมาด้วยดีกว่าใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราต้องมีบล็อกเพิ่มเติมนะได้เลยแบบนี้ดี สร้างแบบไหนสตีฟดูฉันได้เลย รถฉันน่ะเป็นรถฟอร์มูล่าวันนะเด็กน้อยได้เลยทรง ทรงหัวขวานน่ะได้เลยครับจัดไป แบบนี้นะเด็กน้อย นี่แบบนี้ นี่ มีปีกด้วยนะเด็กน้อยแบบนี้ชึบชึบ ชึบชึบโอ้โหโหดจริงมีปีกซะด้วย ของจริงอะเด้นี่นี่ฉันเองเด็กน้อย อย่างแจ๋วสุดเจ๋งไปเลยดิรถสตีฟเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะอย่างโหดเลยอะ ชึบ ติดล้อใช่ไหมใช่แล้วล่ะนี่ ติดล้อชึบแบบนี้โอ้โหอย่างเอา มีกระจกด้วยใส่กระจกไว้ข้างหน้าชึบชึบชึบ แบบนี้ กันเหล็กกันอะไรมาโดนเครื่องเรามีเครื่องยนต์ วี แปด ด้วยนี่หว่า ฟึบฟึบ ฟึบแล้วก็ เครื่องยนต์ วี แปด นี่ไว้ตรงนี้ชึบ ก็เครื่องยนต์ นี่โอ้โหฐานเครื่องยนต์เราสุดยอด อย่างเอาข้างบนนี้เอาไว้ใส่ถังน้ำมัน แบบนี้ชึบชึบดี สุดเจ๋งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ โหหรือว่าเราต้องแต่งเติมหรือเปล่าสตีฟได้เลยเด็กน้อยจัดไป ได้เลยครับแบบนี้ ชึบ นี่ติดตั้งแบบอย่างนี้เลยเอาไว้วางถังน้ำมันโดยเฉพาะ เอาไว้วางถังน้ำมันโดยเฉพาะเลยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะแบบนี้โหอย่างเอา อย่างเอาเลยจังหวะนี้แล้วก็ที่นั่งติดตรงนี้ ลุยกันเลยเลยครับโอ้ยเป็นไงล่ะโอ้โหดูดิแรงจัดโอ้โห โอ้โหอย่างแรงโอ้โหวิ่งกลับมาแล้วนะครับถึงที่แล้วเด้ เอาใหม่เอาใหม่ไปแล้วโอ้ ดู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 โอ้โหโอ้โห รถบังคับไม่ได้เลยอะบังคับไม่ได้เลยรถอะไรของนายเนี่ยสตีฟกระจอกมากเลยนะเนี่ย รถในฝันฉันเองเด็กน้อยโอ้สุดยอดไปเลยโจ้ ได้มาเจ็ดสิบเจ็ดบาทไม่เท่าไหร่อะเนี่ยถือว่ามันหนักท้ายหรือเปล่านะ มันน่าจะหนักท้ายอะเนี่ย ถ้าเราทำเป็นแบบนี้มันจะไม่ค่อยไกลนะถ้าเราใส่ล้อเพิ่มมันก็จะบังคับยากนะครับ นี่แต่เดี๋ยวเราใช้จินตนาการทั้งหมดที่เรามีดีกว่าในการสร้างรถนั่นเองชุบนี่ ใช้จินตนาการหน่อยจินตนาการหน่อยแบบนี้ ชุบนี่ ชุบ เรียบร้อยได้อยู่แล้วก็ลบออกอันนี้ ชุบแล้วก็ใส่อันนี้ดี สุดเจ๋งแต่ที่ประเด็นคือเราไม่มีที่ที่จะวางถังน้ำมันนะเด้ เราต้องลบตรงนี้ออกก่อนข้างหลังเรานั่นเอง เพื่อที่จะวางถังน้ำมันนั่นเองปุ๊บปุ๊บนี่ถังน้ำมันก็คงจะเพียงพอแล้วลดกระดานชุบ หรือว่าเราควรจะใส่ล้อเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าใส่ล้อเพิ่มเติมแล้วจะโหดกว่าเดิมไหมนะครับแต่มันทำให้บังคับยากนั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความสนุกและความบันเทิงเราจะใส่ล้อเพิ่มไปอีกเป็นล้อหลังละกันนะนี่ไปได้ไม่ไกลเลยเอาใหม่ชุบเราต้องบังคับใหม่อีกรอบนึงอีกรอบนึงครับจังหวะนี้มาแล้วโอ้สวัสดีครับสวยลาก่อนนะครับ ชุบหลบโอ้ยบังคับขวาขวา ซ้ายซ้าย ตรงยาวตรงยาวตรงยาวครับ ไปแล้วโอ้ โหไก่สูตรไก่สูตรได้มาสามร้อยหรือเปล่าเกือบถึงสามร้อยได้มาสองร้อยแปดสิบห้าโอ้โหรถเราเดี๋ยวแต่งเติมไปเรื่อยๆนะครับนี่ได้บล็อกเพิ่มมาแล้วใส่บล็อกไปเลย มีบล็อกเพิ่มเติมแล้วมีถังน้ำมันเพิ่มเติมอีกล้อนี่เราไม่สมควรซื้อเยอะนะครับแต่เครื่องยนต์นี่สมควรซื้อเพื่อที่จะให้มันแรงขึ้นนั่นเอง นี่แล้วเราก็ซื้อถังน้ำมันแต่ถังน้ำมันตังไม่พอแล้วดิแต่ไม่เป็นไร เราต่อเติมต่อเติมต่อเติมครับจังหวะนี้นี่แล้วก็ใส่ถังน้ำมันไป รถแบบนี้เราบังคับได้นะครับ ใส่ถังเครื่องยนต์ไว้ข้างหลัง นี่เราแต่งเติมมาทีละนิดนั่นเองเติมมันต้องเติมมาดิสุดยอดโอ้โอ้โหบังคับได้นะครับคันนี้คันนี้บังคับได้นะครับแบบนี้เออชืบ ไปได้อยู่วู้ฮู้ วู้ฮู้อูน โอ้โหยังโหด <laughs> รถเราเดี๋ยวเหรอเอาจริงแล้วดิ ชู หนึ่งร้อยสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนั่นเอง สุดเจ๋งไปเลยดิ อย่างเอาหูรถเราค่อยๆใหญ่ขึ้นมาแล้วดิ โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ฟิวรถเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเนี่ย โอเค